สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งจะมาสอนน้องๆรับผมฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ใครที่อยากได้บ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งเลย และบอกเลยนะคะน้องๆว่าทุกทรงเนี่ยมันไม่ยากนะคะ ทรงแรกจะเป็นทรงสีชมพูนะคะ ที่มีเขากวางเรนเดียร์สุดน่ารักอันนี้ เขาแจก 5,000 ชิ้นค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ซึ่ง map นี้นะคะน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะพี่แป้งสอนหลายรอบมากๆเลยนะคะ ให้น้องๆนะคะ วิ่งมาด้านหลังจากจุดที่เรายืนนะคะ เราจะอยู่ในลานสเก็ตน้ำแข็งนั่นเอง น้องๆจะเห็นว่ามันขึ้นบวก1แบบนี้ใช่ไหมคะ มันคือการที่เราได้ point คือ 1 วินาทีได้1 point นั่นเอง และทรงผมทรงนี้นะคะน้องๆจะต้องใช้ 15,000 point นะคะ ในการที่จะแลกค่ะน้องๆก็ยืนไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะมี point ถึงแล้วก็กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย และชิ้นที่2นะคะ อยากให้น้องรีบมาเอานะคะเพราะก่อนหน้านี้เขาแจกเป็นสีดำไป ซึ่งวันนี้นะคะเขาจะแจกเป็นสีบลอนด์ค่ะน้องๆไม่อยากให้พลาดเลย และทรงนี้นะคะ เป็นทรงผมบลอนด์นะคะ อยากโศกนิดนึงรอนข้างหน้านะคะ ที่มีหมวกไหมพรมสีเทาบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยค่ะ เขาแจกเพียงแค่ 2,750 ชิ้นเท่านั้น ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องเพราะทรงเก่าเนี่ยมันได้หมดไปแล้วเรียบร้อย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่าครั้งนี้จะต้องใช้ point ทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องๆเขาก็ยังแจกหมวกอยู่นะคะ และมันก็ยังไม่หมด และครั้งนี้นะคะ ทรงผมน้องๆจะต้องใช้ point ทั้งหมด 1,100 point นั่นเองนะคะ ซึ่งทรงผมเนี่ยน้องๆจะต้องยืน AFK นะคะ1นาทีน้องๆจะได้1 point ค่ะ และหากน้องๆยืนแบบไม่ donate เลยแบบฟรีๆนะคะน้องๆจะต้องยืนทั้งหมด 18 ชั่วโมงนะคะ สามารถเช็ค point ได้ด้านขวามือน้องๆก็กด tab ดูได้เลยค่ะ หากน้องๆนะคะ donate 100 Robux น้องๆก็ได้ทรงผมทรงนี้ไปเลย แต่พี่แป้งว่ายืนเอาดีกว่านะคะ เพราะมันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลือง และผมต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นผมที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นผมสีชมพูบลอนด์นะคะน้องๆที่ลอนปลายนิดๆนะคะเขาแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้น และทรงที่ 2 ที่พี่แป้งบอกไปเมื่อวานนี้นะคะน้องๆที่เป็นสีเขียวมัดแกะแบบนี้นะคะเขาแจก 1,000 ชิ้นเช่นกันค่ะ และพี่แป้งจะบอกน้องๆนะคะว่า คืนนี้ทรงผมนี้จะมานั่นเองนะคะ สิ่งแรกนะคะให้น้องๆนะคะ จอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนถ้าไม่จอยเข้ากลุ่มไม่สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ และทรงผมสีเขียวนะคะน้องๆจะมาแจกใน map นี้นั่นเอง ซึ่งเขาจะแจกในเวลา 4 ทุ่มของคืนนี้คือวันที่ 27 นะคะ เมื่อ map เปิดนะคะ ให้น้องๆรีบเข้าไปแล้วยืนอยู่ใน map เป็นเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็กดรับของฟรีได้เลยนะคะ และทรงผมสีชมพูจะแจกในวันที่ 28 ค่ะน้องๆ ซึ่งทรงผม 2 ทรงนี้จะมาต่อกันเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ รอติดตามได้เลย ซึ่งพี่แป้งนะคะได้ฟัง spoil มาก็คือเขาเนี่ยแจกคืนนี้เวลา 4 ทุ่ม ส่วนอีกทรงหนึ่งเนี่ยกี่โมงรอติดตามได้เลยค่ะ